สวัสดีครับ พุทธคุณพระเครื่องครับวันนี้มาพบกับทุกท่านพร้อมกับเหรียญที่เกี่ยวข้องกับสงครามนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้เรามีเหตุเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามเกิดขึ้นนะครับในบ้านเราก็คือ สงครามกับประเทศ บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับแต่ว่าก็เป็น ศัตรูกันมายาวนานก็คือประเทศกัมพูชานั่นเองนะครับ ด้วยเหตุที่ว่าเรามี ความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะครับในเรื่องของดินแดนนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็มีเหตุปะทะกันเรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากที่หึ่มๆกันมา หลายเดือนนะครับ ก็ มีเหตุปะทะกัน ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุด เย็นนี้ก็ มี การสูญเสียนะครับก็เรียกว่าสูญเสียทั้งสองฝ่ายนะครับของเราอาจจะน้อยกว่าแต่ก็ ถึงแม้จะน้อยกว่าก็เป็นที่น่าสะเทือนใจเพราะว่ามีพี่น้องประชาชนเสียชีวิตนะครับเข้าใจว่าน่าจะประมาณสิบเอ็ด คนด้วยกันนะครับแล้วก็มีบาดเจ็บด้วยนะครับแต่ส่วนของ ทางทหารกัมพูชาก็เข้าใจว่าน่าจะสูญเสียมากพอสมควรเพราะว่า อ่าเขาเรียกอะไร ความสามารถนะครับทางด้านการทหารก็แน่นอนก็หย่อนไปกับหย่อนไปกว่า เรามากเลยนะครับเรียกว่าด้อยกว่านะครับ ของเราเนี่ยความสามารถทางทหารเนี่ยก็ เป็นอันดับต้นๆนะครับของของอาเซียนนะครับ ก็โอเคนั่นก็เป็นเรื่องของสงครามนะครับเนาะแล้วก็หวังว่า จะยุติโดยเร็วไวโดยเร็ววันนะครับเพราะว่าก็ไม่อยากให้มีการสูญเสียมากไปกว่านี้นะครับแล้วก็ ในการยุติก็ขอให้เราเป็นฝ่ายชนะนะครับแน่นอนก็น่าจะเป็นฝ่ายชนะอยู่แล้วล่ะครับเนาะเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ นะครับเนาะ ครับก็โอเค อันนี้ก็เลยเอาเหรียญเกี่ยวกับสงครามนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ทำไมถึงเป็นเหรียญที่เกี่ยวกับสงครามเพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่ชื่อว่า เหรียญศูนย์สงครามพิเศษนะครับ ของหลวงปู่ผางนะครับจิตตคุตโต แห่งวัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่นนะครับแต่ว่าเหรียญนี้เนี่ย สร้างให้นะครับโดยศูนย์สงครามพิเศษที่อยู่จังหวัดลพบุรีนะครับก็คือ เรียกกันว่าน่าจะเป็นพลร่มป่าหวายนะครับศูนย์สงครามพิเศษนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า ลพบุรีอยู่นะครับนะลพบุรีสองห้าสองศูนย์นะครับ ก็คือสร้างปีสองห้าสองศูนย์นั่นเองโดย หน่วยงานศูนย์สงครามพิเศษนะครับเป็นผู้สร้างถวายนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเหรียญลักษณะที่เป็นรูป โล่แบบนี้นะครับเนาะถ้าสมบูรณ์แบบเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ก็คือมีโล่ มีเหรียญนะครับแล้วก็จะมี ตุ้งติ้งนะครับตุ้งติ้งที่เป็นเข็มกลัดแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ลักษณะของเข็มกลัดก็ก็จะเป็นรูป ของลักษณะของศูนย์สงครามพิเศษนะครับแล้วก็จะมี อ่าประกอบไปด้วยร่มนะครับก็เรียกว่าเป็นพลร่มนั่นเองนะครับ ในร่มเนี่ยก็จะมีช้างเอราวัณนะครับนะ อยากซูมให้ดู ก็จะมีช้างเอราวัณอยู่นะครับ ช้างสามเศียรนั่นเองเป็นช้างของพระอินทร์นะครับ แล้วก็จะมีอุณาโลมนะครับอยู่ตรงร่มด้วยนะครับ ก็แสดงถึงการ เรียกว่าเป็น ทหารของพระราชานะครับเป็น Royal Thai Army นั่นเองนะครับ นี่ตรงเหรียญก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ผางด้านหน้าเป็นหลวงปู่ผาง นะครับ ครึ่งองค์นะครับแล้วก็จะเขียนว่าหลวงปู่ผางจิตตคุตโต ตรงนี้ก็จะเป็นอักขระนะครับยันคาถา นะครับเดี๋ยววันหลังจะมา อ่านให้ฟังนะครับว่าอ่านว่าอะไรบ้างนะครับเนาะ นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยยังมี ที่เป็นเลขยันคาถาตรงนี้นะครับเนาะมีอีกจุดหนึ่งนะครับเนาะอาจจะไม่ค่อยสังเกตกันนะครับจะอยู่ตรงปีก ตรงปีก เครื่องหมายตรงนี้นะครับเนาะเนี่ยนะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ดูกลมกลืนไปกับปีกนะครับแต่จริงๆแล้วคือ เป็น คาถานะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นคาถาประจำตัวของ หลวงปู่ผางนะครับ นี่ครับคาถาตัวนี้ แสงมันสะท้อนนะครับเนาะด้วยความที่มันเป็น เหรียญแบบกระไหลทองนะครับ ครับนี่ก็จะเป็น คาถานะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันก็จะมีคาถานะครับ นี่ครับทั้งสองฝั่งเลย ครับ ก็เป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับเอาไว้ สำหรับทหารหาญในการติดอกเสื้อนะครับติดอกเสื้อก็จะ ประดับเหมือนกับเป็นเหรียญโล่เหรียญตรา ไปด้วยเลยทีเดียวนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีก็จะเป็นเข็มกลัดนะครับเนาะสำหรับติดอกเสื้อนะครับแล้วก็ ตรง ตรงเหรียญนะครับก็จะประกอบไปด้วย คำว่าศูนย์สงครามพิเศษนะครับ แล้วก็จะมี เข้าใจว่าน่าจะเป็น สัญลักษณ์ของศูนย์สงครามพิเศษแล้วฮะตรงนี้ก็จะเป็นคาถา คาถาที่เป็นคบเพลิงนะครับเนาะคบเพลิงแล้วก็มี สายฟ้า นะครับสายฟ้า ฟ้าผ่านะครับพาดลงมา จากด้านซ้ายมือนะของเหรียญแล้วก็พุ่งมาสิ้นสุดที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น เข้าใจว่าน่าจะเป็นร่มนะครับก็จะมี ดูเหมือนจะเป็นรูปเสือนะครับ เสือคาบดาบนั่นเองนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของหน่วยจู่โจม นะครับเนาะเสือคาบดาบนะครับ ด้านล่างเป็นอะไรอีกอ่าด้านล่างก็จะเป็นช่อ เป็นช่อเหมือนช่อมะกอกนะครับช่อมะกอกแสดงถึงความ ชัยชนะนั่นเองนะครับอ่าโอเค เนี่ยนะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นร่มนะครับ อันนี้เป็นเสือคาบดาบ แล้วก็อันนี้เป็นช่อมะกอกขึ้นมา ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน เป็นวงกลมนะครับ ข้างในเป็นอะไร ข้างในก็จะเป็นเหมือนร่มเหมือนกันนะครับ ร่มชูชีพนะ แล้วก็มี เหมือนลักษณะเป็นเครื่องบินนะครับ แล้วก็แท่งสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เป็นอะไร ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปศึกษาดูว่า สัญลักษณ์ของร่มหน่วยพลร่มนี่เขามีอะไรบ้างนะครับเนาะ แล้วก็มี อักษรสอเสือ น่าจะเป็นสอเสือกอไก่ออ่างหรืออย่างไรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมาเพิ่มเติมทีหลังนะครับเนาะ ก็จะมีปีกอยู่ข้างบนนั้นด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของหน่วยทหารนะครับที่ ร่วมกันจัดสร้างเหรียญนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ โดยรวมแล้วก็คือเป็นเรียกว่าเหรียญศูนย์สงครามพิเศษนะครับของหลวงปู่ผางจิตตคุตโต นะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าลพบุรี สองห้าสองศูนย์ สร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับ หลวงปู่ผางก็ท่านเป็น เอ่อ เรียกว่าลูกศิษย์รุ่นใหญ่ของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตนั่นเองนะครับ เป็นพระสาย กรรมฐาน พระธุดงค์กรรมฐานนะครับ แต่ว่า จิตของท่านเนี่ยแก่กล้านะครับ ถ้าใครได้ศึกษา เรื่องของความ เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ผางแล้วเนี่ยสนุกสนานมากเลยทีเดียว เพราะว่าท่านเนี่ยมีประสบการณ์ทางด้านเกี่ยวกับเรื่อง พูดผีปีศาจวิญญาณอะไรต่างๆ ในระหว่างที่ท่านธุดงค์ไป ตามที่ต่างๆนะครับ ในป่าในเขานะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่สนุกมากแล้วก็แสดงถึงความ โลดโผนของท่านนะครับ ที่มีความ เก่งกล้ามากนะครับ ในเรื่องของการ บำเพ็ญภาวนานะครับ แน่นอนก็ระดับของพระอริยเจ้าเรียกว่าอริยบุคคลนะครับ ก็ต้องมีความ ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับ ในการปลุกเสกเหรียญ เหรียญนี้นะครับ ที่ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะครับ เป็นผู้จัดสร้างให้ท่านเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะ นั้นเนี่ย ก็เข้าใจว่าน่าจะต้องเน้นหนักในเรื่องของความ เหนียวความคงกระพัน นะครับ ความแคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอนนะครับ หลวงปู่ผางจิตตคุตโตนะครับ ท่านอยู่วัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่นนะครับ แต่ว่ามาสร้างเหรียญให้กับจังหวัดลพบุรีนะครับ โอเค วันนี้ก็ น่าจะเอา เหรียญมาฝากทุกท่านนะครับ เหรียญที่เกี่ยวข้องกับสงครามนะครับ วัตถุมงคลเกี่ยวกับ สงครามนะครับ เอาให้มัน เข้ากับบรรยากาศนิดหนึ่งในช่วงที่มีเหตุ การต่อสู้สู้รบกันนะครับ ในช่วงนี้นั่นเองนะครับก็วันหวังว่าทุกท่านคงจะชื่นชอบในเรื่องที่นำมาฝากวันนี้นะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม มาโดยตลอดและท่านที่บังเอิญมาเจอคลิปนี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ก็ถ้ามีเรื่องราวดีๆก็จะนำมาเสนอทุกท่านอีกในโอกาสถัดไปครับวันนี้ขออนุญาตจากลาด้วยเหรียญศูนย์สงครามพิเศษของหลวงปู่ผางจิตตคุตโตเหรียญนี้ขอบารมีหลวงปู่ผางปกปักรักษา ท่านแล้วก็ครอบครัวของท่านนะครับให้แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ขอ ส่งกำลังใจไปให้พี่น้องทางชายแดนทางทิศ ตะวันออกนะครับ สุรินทร์บุรีรัมย์อุบลราชธานีศรีสะเกษสระแก้วนะครับก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญร่ำรวยเฮงๆกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิดครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ